ก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มอบรมนะครับอ่าเดี๋ยวลองเช็คสักสองคนนะครับ ว่าระบบได้ดำเนินไปได้ด้วยดีหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นจากโรงเรียนวิสุทธรังสีนะครับ มีอยู่หนึ่งคนนะครับ เด็กชายธรรมธรชมพู่ทองครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
อ่าได้ยินนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับการอบรมของเรานะครับ ก็เป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับ รุ่นแรกก็เสร็จสิ้นไปนะครับ ก็มีกิตติบัตรแจกนะครับสำหรับโรงเรียนใดคุณครูท่านใดนักเรียนท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับ ก็ให้แจ้งเข้ามาเพื่อที่จะทำให้นะครับอ่าครั้งนี้ก็จะเป็นอบรมสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ มีทั้งหมดเก้าครั้งที่วันที่สามสิงหาคมนะครับ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีอย่างแรกนะครับ ชมรมกีฬาหมากรุกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ที่สองสมาคมผู้บริหารและครูอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับรวมถึงสุดท้ายนะครับหน่วยงานสุดท้ายเป็นเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ก็สำหรับการอบรมครั้งนี้นะครับ การอบรมหมากรุกไทยออนไลน์ของเรานะครับ ก็อย่างแรกเลยอบรมออนไลน์นะครับ ผ่านช่องทาง Google Meet ทุกวันอังคารนะครับ ตลอดเดือนสิงหานะครับ ช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับ หรือบ่ายสองโมงตรงนะครับ ถึง สิบหกนาฬิกา ก็คือบ่ายสี่โมงตรงนั่นเอง สองชั่วโมงครับ รุ่นที่หนึ่งเราอบรมชั่วโมงครึ่งนะครับอาจ เล่นกันไม่เต็มอิ่มเลยเพิ่มมาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ รุ่นที่หนึ่งของเรานี่คือเน้นทฤษฎีนะครับ ไม่ค่อยได้แข่งอะไรมากนะครับ แต่รุ่นที่สองเรานี่เน้นปฏิบัตินะครับทำการแข่งขันกันอย่างเดียวนะครับ ซ้อมแข่งขันออนไลน์อย่างเดียวนะครับ ให้ทุกคนเป็นนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่สามนะครับ ผู้เข้าอบรมนะครับ ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดเพศแล้วก็ไม่จำกัดจำนวนนะครับ ซึ่ง ที่ลงทะเบียนกันมานะครับ ใน Google Form แล้วก็ส่งในอีเมลทางไลน์ทางไฟล์มาในนามส่วนตัวแล้วก็ในนามโรงเรียนนะครับ มีทั้งหมด หกสิบแปด คนนะครับ อ่าเดี๋ยวก็มีรายชื่อ อยู่ในทั้งกลุ่มไลน์และกลุ่มเฟซนะครับ ที่ได้รวบรวมแล้วนะครับ และสุดท้ายนะครับ ผู้ที่ผ่านการอบรมนะครับ จะได้รับเกียรติบัตรจากชมรมหมากรุกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็คือเราจะต้องทำการ อบรมเข้าอบรมเนี่ยครับมีการกรอก Google Form คือการเช็คเวลาเข้าอบรมนะครับ ให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก จากจำนวนทั้งหมดนะครับ ก็คือทั้งหมดมีเก้าครั้งนะครับ เราก็จะต้องเข้าให้เกินครึ่งก็คือห้าครั้งขั้นต่ำนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับกิตติบัตรนะครับ แล้วก็ไปสอบ ซึ่งการสอบวัดผลนั้นก็ไม่ไม่น่ายากอะไรครับ ก็สำหรับคนที่เข้าอบรมผ่านก็น่าจะสอบได้ทุกคนนะครับ ก็จะได้รับกิตติบัตร จากชมรมหมากรุกนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีของเรานั่นเอง ก็อาจจะไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ เช่นถ้าเป็นทางนักเรียนนะครับ ก็จะมีโควต้าทางนักกีฬาแต่ละสถานศึกษาต่างๆนะครับ เพราะว่า ในส่วนของจังหวัดก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับทางคุณครูเองครับก็สามารถที่จะ นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเช่นการประเมินต่างๆประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับก็สำหรับคำว่าหมากรุกเพื่อการศึกษาของเรานะครับ หมากรุกนะครับมีหมากรุกสากลหมากรุกไทยแล้วก็หมากรุกอาเซียนนะครับที่เราได้ทำการผลักดันอยู่นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างจาก ประโยชน์นะครับ หมากรุกหรือว่าหมากกระดานเพื่อการศึกษาที่พวกเราได้ผลักดันกันนะครับ อย่างภาพทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นของสจลนะครับก็คือพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับก็ได้ผลักดันหมากกระดานเพื่อการศึกษาทั้งหมากกระดานเลยนะครับ หมากล้อมหมากฮอต crossword เอแมทคำคมไพ่บิดอะไรพวกนี้คือเขาได้ผลักดันเข้าไปนะครับ ก็ได้มีการเปิดการเรียนการสอนวิชาหมากรุกไทยหมากรุกสากล หมากล้อมนี่ครับเป็นต้นนะครับก็คืออยู่ในวิชาของระดับปริญญาตรีเลยนะครับระดับอุดมศึกษานั่นเองนะครับ อันนี้คือ สำหรับหลายๆมหาวิทยาลัยก็ให้ความสนใจกันนะครับ ส่วนโควต้านักกีฬาสองห้าหกสี่นะครับ ล่าสุดเลยนะครับก็ยกตัวอย่างมานะครับอย่างของจุฬานั้นก็มีเปิดรับนะครับ โควต้านักกีฬาก็เช่นฟุตบอลอ่าวอลเลย์ตะกร้ออะไรพวกนี้ครับแต่หนึ่งในนั้นก็มีหมากกระดานด้วยนะครับกีฬาหมากกระดานก็คือพวกหมากรุก หมากหมากรุกไทยหมากรุกสากลนั่นเองนะครับ ของธรรมศาสตร์ก็มีนะครับมีรับเปิดรับโควต้านักกีฬาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเอามาเป็นช่องทาง สำหรับผู้ปกครองและนักเรียนท่านใดที่ อยากจะเข้าศึกษา ระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ก็สามารถใช้โควต้าตรงนี้นะครับ ยื่นเข้าไปได้นะครับ โควต้านักกีฬา ก็ให้เป็นช่องทางไว้นะครับสำหรับคนที่ ที่เล็งตรงนี้เอาไว้ว่าจะไปใช้ประโยชน์ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Facebook นะครับชมรมกีฬาหมากรุกนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอันนี้ก็สามารถขอเข้าร่วมได้เลยนะครับก็จะมีการแจ้งนะครับแต่สำหรับทาง ไลน์ นะครับทางกลุ่ม ไลน์ นะครับจะแจ้งอ่าเขาเรียกว่าจะแจ้งสะดวกกว่านะครับสำหรับการพิมพ์การแชทการตอบคำถามนะครับส่วนใน Facebook ของเราจะอัปโหลดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการอัปโหลดที่อบรมมานะครับอัปโหลดที่อบรมมาไปไว้ใน Facebook เพื่อดูย้อนหลังนั่นเองนะครับ อ่าตรงนี้ก็ ก็เป็นพื้นใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นข้อมูลตรงนี้ครับ ให้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอ่า อันนี้นะครับเป็นตารางนะครับทั้งเก้าสัปดาห์นะครับอ่าเดี๋ยวจะส่งให้ทางกลุ่มไลน์เลยนะครับก็วันนี้นะครับก็ ไม่ได้ลงเนื้อหาอะไรมากนะครับเป็นแค่การสาธิตการใช้เว็บ เพย์โอเค ดอท คอม นะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเนื้อหาคือเป็นการสมัครสมาชิก พี โอ เค แล้วก็ทดสอบระบบการเล่นกันปกตินะครับ สัปดาห์หน้านะครับทุกวันอังคารนั่นเองก็คือวันที่สิบสิงหานะครับก็เนื้อหากระดานตัวหมากอ่ะก็ดูได้นะครับ แล้วก็หมายเหตุก็คือการแข่งขันออนไลน์แบบ คือเราจะใช้คำว่าแบบกลุ่มนะครับก็คือว่านักเรียนที่ ที่ยังไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือเป็นส่วนตัวหรือว่ามีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือคอมตั้งโต๊ะเป็นส่วนตัวนะครับก็ให้รวมกลุ่มหรือว่ากลุ่มเล็กๆนะครับไม่ใช่กลุ่มใหญ่นะครับกลุ่มแค่ สองสาม คนอะไรประมาณนี้ครับช่วยกันเล่นไปก่อนได้นะครับเป็นการฝึกซ้อมไปก่อน แต่สำหรับสัปดาห์ที่ห้านี้ถ้าเป็นไปได้นะครับก็เราจะ ทำการแข่งขันแบบเดี่ยวแล้วเพราะว่า เพื่อที่จะให้ปรับตัวเพราะว่า ในการแข่งขันออนไลน์เนี่ยเราต้องทำการแข่งคนเดียวนะครับ ก็เลย ก็เลยอาจจะต้องปรับตัวแบบซ้อมแข่งย่อยกระชับมิตรไปก่อนนะครับอีกสี่ครั้ง ก็คือแปดครั้งครับครั้งที่เก้าจะเป็นการทำแบบทดสอบนะครับแล้วก็กล่าวปิดพิธี รวมถึงคนที่ผ่านนะครับก็จะได้เกียรติบัตรไปนะครับแต่ว่าคนที่ผ่านต้องเข้าอบรมมีเวลาอบรมเกินครึ่งนะครับก็คือห้าครั้งนะครับห้าครั้งจากเก้าครั้งนะครับ ก็ถ้าเกินครึ่งก็ถือว่า มีสิทธิ์ทำแบบทดสอบ ซึ่งแบบทดสอบน่าจะผ่านทุกคนครับถ้าได้ทำก็มันไม่ยากอะไรครับแล้วก็ได้เกียรติบัตรฉบับจริง อ่านะครับเพื่อไปใช้ประโยชน์ต่อไป โอเค ก็เน้นนะครับรุ่นที่หนึ่งเราเน้นทฤษฎีไปนะครับเช่นการนับเอ่ยค่าหมากสักหมากสักกระดานแต่รุ่นที่สองไม่มีนะครับ เราต่อยอดจากรุ่นหนึ่งก็คือว่ารุ่นหนึ่งเน้นทฤษฎีนะครับรุ่นที่สอง เน้นปฏิบัติก็คือว่าเราจะเน้นใน เพ โอ เค ดอท คอม อย่างเดียวเลยนะครับ ทุกครั้งจะมีการแข่งขันกระชับมิตรออนไลน์กันนะครับ สำหรับรุ่นที่สองนี้นะครับแต่ครั้งนี้ ครั้งสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ย ยังยังไม่ได้แข่งขันนะครับเพราะว่า test ระบบถือเป็นการ test ระบบเฉยๆนะครับ สัปดาห์ที่สองถึงที่แปดนะครับ ทุกคนจะต้องมาทำการแข่งกระชับมิตรนะครับเพื่อที่จะให้ชิน ต่อ ต่อออนไลน์นะครับแข่งขันออนไลน์นะครับเพื่อหลังจบรุ่นที่สองแล้วจะ แข่งขันออนไลน์ครั้งแรกของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแข่งขันหมากรุกไทยออนไลน์นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ มีใครสงสัยไหมครับมาถึง สัปดาห์เนี่ยครับเก้าสัปดาห์นี้ก่อนนะครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอสอบถามหน่อยครับ เด็กชายสุกลทีทัพประยูนครับอยู่ไหมครับสุกลที
อยู่ครับ
โอเคยังอยู่นะครับโอเค ก็ถือว่า น่าจะ ไม่มีอะไรใครสอบถามนะครับสามารถยกมือได้เลยนะครับยกมือยกมือแบบในใน Google Meet นะครับ สามารถกดยกมือได้นะครับน่าจะไปที่นี่ครับมาเป็นรูปมือนะครับ อ่าเป็นรูปมือนะครับจะกดยกมือนะครับอ่ารูปมือครับถ้าเป็นในคอมจะเป็นด้านล่างครับถ้าเป็นในโทรศัพท์ก็อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับอ่าโอเคก็มีคนกดนะครับชื่อศิลนันท์นะครับอ่าก็ถ้าจะถามก็ถามได้นะแต่ถ้าจะวอร์มก็ไม่เป็นไรนะครับวอร์มยกมือได้นะครับ อ่ามีใครสอบถามเปิดไมค์ได้เลยนะครับมาถึงตรงนี้ก่อนนะครับรูปแบบการอบรมของเราก่อนนะครับ ถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยวจะต้องเริ่มลงไปที่เว็บ PayOK แล้วนะครับเพราะว่า เพราะว่าทุกคน จะจะสมัครแบบว่าให้มันเป็นรูปแบบเดียวกันจะดีกว่านะครับเพราะว่าบางคนใช้ชื่อแบบ ไม่สามารถตรวจสอบได้เลยครับอ่ามันก็เลยทำให้แบบ ต้องต้องรบกวน สมัครในรูปแบบเดียวกันนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวสมัครไปที่เว็บ PayOK นะครับอ่าสำหรับคนที่เข้ามานะครับ ก็ ให้เนี่ยครับเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท เพย์โอเค ดอท คอม นะครับ อ่าอันนี้คือจะเป็นหน้าหลักทางขวามือนะครับแต่ว่าเราเราใช้ด้านล่างนะครับอ่าใช้อันนี้ครับที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินอ่าสีชมพูนะครับ ให้ให้พิมพ์ไปตรงนี้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เพย์โอเค ดอท คอม นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับได้ได้พิมพ์ไปเลยนะครับ ถ้าถ้าพิมพ์อ่า ข้างบนเนี่ยครับคือเป็นการสมัครสมาชิกนะครับ ถ้าเราเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ตรง กดสู่เข้าสู่ระบบหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกฟรีให้ให้ให้ได้หน้าต่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งสมัครแบบว่าชื่ออื่นๆนะครับเดี๋ยวจะมีแบบฟอร์มให้สมัครนะครับว่า ถ้าเป็นโรงเรียนนี้ใช้รหัสอะไรถ้าเป็นโรงเรียนนี้ใช้รหัสอะไรนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ให้ทุกคนเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพย์โอเค ก่อนนะครับ
มีใครสอบถามเปิดไมค์ได้เลยนะครับมาถึงตรงนี้ก่อนนะครับรูปแบบการอบรมของเราก่อนนะครับ ถ้าไม่มีครับเดี๋ยวจะต้องเริ่มลงไปที่เว็บ PayOK แล้วนะครับเพราะว่า เพราะว่าทุกคนจะจะสมัครแบบว่าให้มันเป็นรูปแบบเดียวกันจะดีกว่านะเพราะว่าบางคนใช้ชื่อแบบไม่สามารถตรวจสอบได้เลยครับอ่ามันก็เลยทำให้แบบต้องต้องรบกวนสมัครในรูปแบบเดียวกันนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวสมัครไปที่เว็บ PayOK นะครับอ่าสำหรับคนที่เข้ามานะครับ ก็ ให้เนี่ยเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท เพย์โอเค ดอท คอม นะครับ อ่าอันนี้คือจะเป็นหน้าหลักทางขวามือนะแต่ว่าเราเราใช้ด้านล่างนะครับอ่าใช้อันนี้ที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินอ่าสีชมพูนะครับให้ให้พิมพ์ไปตรงนี้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เพย์โอเค ดอท คอม นะครับขอให้ทุกคนนะครับได้ได้พิมพ์ไปเลยนะครับ ถ้าถ้าพิมพ์อ่าข้างบนนะครับคือเป็นการสมัครสมาชิกนะครับ ถ้าเราเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ตรงกดสู่เข้าสู่ระบบหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกฟรีให้ให้ให้ได้หน้าต่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งสมัครแบบว่าชื่ออื่นๆนะครับเดี๋ยวจะมีแบบ
ส่วนสำหรับ คนที่ยังไม่ได้เช็ค เวลาเรียนนะครับ ก็ให้เข้าไปเช็คเวลาเรียนได้นะตอนนี้มีกรอกกันมายี่สิบสองคนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะทำการอัปเดตให้นะครับว่าใครได้อ่าได้ทำการ อ่าติ๊กมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะทำการสมัครให้นะครับก็คือว่า จะ อัปเดตในกลุ่มไลน์อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีใครสอบถามไหมครับถ้าสอบถามถามได้เลยนะครับ ก็คือครั้งต่อไปนะครับจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่เป็นการ ให้ความรู้หรือว่าเรื่องตาม การที่เราอบรมนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ พออบรมครั้งต่อไปเสร็จ เราจะมีการแข่งขันแบบนี้ทุกครั้งนะครับเดี๋ยวจะทำการ ประกบคู่ให้นะครับว่าใครเจอใครนะครับ ตอนนี้มีใครสงสัยไหมครับสามารถไปเล่นสนุกสนุกกันใน พี โอ เค ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับครั้งนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาต ออกจาก กลุ่มนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ติดธุระแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันอีกทีวันอังคารหน้าช่วงบ่ายสองโมงตรงนะครับแล้วจำชื่อใน พี โอ เค ให้ดีนะครับจำรหัสด้วยนะครับเดี๋ยวลืมรหัส อาจจะกู้ลำบากนิดนึงนะครับ โอเคนะครับแล้วอย่าลืมเช็คเวลากันด้วยนะครับว่าใครเข้า หรือว่ายังไงนะครับ มีคนยกมือนะครับอ่าสามารถสอบถามได้เลยนะครับ
เออสามารถสร้างหลายหลายไอดีได้ไหมคะ
ได้ครับสร้างให้คนอื่นด้วยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะสร้าง ไว้ไว้ฝึกเองก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับได้มีคนกรอกมาแล้วอ่า ยี่สิบสามท่านนะครับยี่สิบสามคนนะครับ โอเคเดี๋ยวจะทำการอัปเดตให้นะครับ อ่ายี่สิบสามคนนะครับตอนนี้ มี เดี๋ยวแยกรายการหน่อยนะครับ อ่าก็จะมีครับเยอะเลยครับ คุณครู พัฒระอ่า โอเคนะครับเดี๋ยวไว้ไว้แยกอีกทีหนึ่งนะครับไว้แยกอีกทีหนึ่ง ก็วันนี้ไว้แค่นี้นะครับสี่โมงนะครับ
เช็คชื่อ
ไว้เจอกันอีกทีวันอังคารหน้าช่วงสองโมงแล้วก็พร้อมเว็บ พี โอ เค นะครับเราจะทำการเล่นกันแบบนี้ตลอดเลยนะครับ
เช็คชื่อได้ที่ไหนคะ
อะไรนะครับ เช็คชื่อใช่ไหมครับเช็คชื่อก็คือว่ากรอกใน Google Form เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน ในแชทนี้แล้วก็ในไลน์เลยนะครับโอเคในแชทนี้ก็ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับในแชทนี้สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับเป็นลิงก์นะครับ โอเคนะครับตอนนี้มีใครสอบถามสามารถสอบถามได้เลยนะครับเราก็จะรอจนกว่า ผู้เข้าอบรมออกนะครับเดี๋ยวจะทำการปิด ปิดปิดปิดกล้องปิดเสียงไว้นะครับมีอะไรสอบถามได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่หน้าจอกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับครั้งที่หนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้าครั้งที่สองนะครับ